สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Swatch ใน Collection Centre Pompidou กันนะครับ นาฬิกาซีรีส์นี้นะครับก็เป็นการ collab ระหว่างแบรนด์ Swatch นะครับ แล้วก็สถานที่ที่เรียกว่า Centre Pompidou นะครับ ซึ่งจริงๆอาจจะอ่านแบบอื่นนะ ต้องบอกว่าผมไม่แน่ใจเลยว่าจะออกเสียงแบบถูกต้องยังไงนะครับ เพราะว่ามันเป็นศูนย์ศิลปะแห่งหนึ่งในประเทศฝรั่งเศสนะครับ ดังนั้นเนี่ยจริงๆอาจจะออกเสียงอีกแบบนึงนะ แต่ว่าผมอาจจะขออ่านแบบตรงตัวภาษาอังกฤษไปก่อนนะครับ โดยที่ศูนย์แห่งนี้เนี่ยเขาก็จะมีการจัดแสดงงานศิลปะหลายอย่างมากๆนะครับ ซึ่งเรือนนี้เนี่ยเขาก็มีการหยิบเอางานศิลปะชิ้นหนึ่งนะครับ มาดีไซน์อยู่บนนาฬิกานะ ซึ่งชิ้นนั้นเนี่ยก็คืองานตรงนี้นี่เองนะครับที่มันจัดแสดงอยู่ด้านหลังนะครับ โดยที่ทางศิลปินเนี่ยก็คือคุณ Piet Mondrian นะครับ แน่นอนนะชื่อนี่ผมไม่ชัวร์จริงนะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ชื่อของงานเนี่ยอยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับ ก็เป็นชื่อของ painting แบบนี้ ซึ่ง painting ชิ้นนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นหนึ่งในงาน abstract ที่แบบมันสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลาย ๆ ศิลปินในยุคหลัง ๆ มาก ๆ เลยนะครับ คือต้องเล่าอย่างนี้นะครับว่าถึงแม้ว่าเราจะดูแล้วเนี่ยมันเป็นรูปภาพที่แบบเหมือนจะธรรมดานะครับ แต่ลองนึกภาพนะในสมัยก่อนนะครับ คือการสร้างสรรค์อะไรแบบนี้มันก็เหมือนเป็นการสร้างสิ่งใหม่ ๆ ที่คนในยุคนั้นเนี่ยเขายังคิดไม่ถึงกันอะแล้วพอมันเป็นสิ่งใหม่ ๆ หรือว่าเป็นสิ่งที่แบบมีความแปลกโดดเด่นขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเริ่มได้รับความสนใจแล้วก็มีชื่อเสียงขึ้นมานั่นเองนะครับ โดยอย่างรูปนี้มันก็จะเป็นการเล่นเส้นสีดำๆตีเป็น grid อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการแต้มสีลงไปเนี่ยตามช่องสี่เหลี่ยมหลาย ๆ จุดนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีรูปอื่น ๆ นะครับที่ลักษณะเนี่ยคล้าย ๆ กันนะ คือทำไปทำมาเนี่ยก็กลายเป็น signature ของคนที่เป็นศิลปินเลยนะครับที่แบบจะมีการทำรูปภาพออกมาแนว ๆ นี้นะครับ โดยที่สังเกตดูนะครับเขาก็มีการหยิบเอาภาพเนี่ยมาทำอยู่บนนาฬิกานะครับ อย่างโซนด้านขวาเนี่ยก็มีการเอามาใช้อยู่บนตรงนี้นะครับ ก็ดีไซน์สายตรงนี้นะครับ ส่วนสายด้านบนเนี่ยก็มีการหยิบเอาตรงโซนนี้มานะครับ ก็เอามาอยู่ตรงโซนนี้นั่นเองนะครับ ส่วนตัวนาฬิกาเนี่ยก็เป็นตัวเรือนสีดำนะครับ ก็น่าจะแทนค่าเส้นดำๆพวกนี้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีชื่อของสถานที่จัดแสดงงานชิ้นนี้อยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นการลิงก์กันกับงานศิลปะได้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูสเปคนาฬิกากันคร่าวๆบ้างนะครับ คือนาฬิกาเรือนนี้base พื้นฐานอยู่บนตระกูล New Gen นะครับ เป็นรุ่นมาตรฐานคลาสสิกที่สุดแล้วแหละของทาง Swatch นะ ตัวเรือนวัสดุเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ คือยังไม่ได้เป็น biomaterial นะครับ แล้วก็หน้าปัดเนี่ยด้านในจะมีเข็ม 2 เข็มแบบนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเก๋นะ เข็มขาวกับเข็มแดงนะครับ ก็ทำให้อ่านค่าได้ง่ายมากนะ สีสันเนี่ยเขาก็มีการลิงก์กับตัว painting ด้วยนะครับ ตัวกระจกก็จะมีความโดมๆนูนๆหน่อยนะครับ แล้วก็กระจกเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ ซึ่งแน่นอนนะว่าตระกูลพลาสติกพวกนี้เวลามันเจอรอยขีดข่วน มันเจอรอยแบบกระแทกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นริ้วขึ้นรอยอย่างง่ายเลยนะครับ ขนแมวเนี่ยมาง่ายมากนะ แล้วก็ด้วยดีไซน์ที่แบบมันโดมๆแบบนี้นะครับ มันก็จะยิ่งเป็นรอยง่ายกว่าปกติทั่วไปนะครับ อย่างผมเนี่ยใช้ Swatch ที่แบบกระจกมาแบบนี้หลายเรือนมากๆนะครับ ไม่เคยหนีรอยพ้นเลยอะยังไงรอยก็มาแน่ๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ยังไงใครจะซื้อ Swatch ก็ต้อง รู้กันไว้ก่อนนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะของนาฬิกาตระกูลนี้นะครับ ใส่แบบเพลินๆน่ะไม่ต้องไปคิดมากนะครับ ส่วนหน้าปัดด้านในเนี่ยจริงๆอาจจะดูแบบดำเรียบไปหน่อยนะ ใครที่ไม่ถนัดการอ่านค่าหน้าปัดแบบมันไม่มี marker เลยอ่ะไอเรือนนี้ก็อาจจะใช้เวลาในการตีค่าตีความเวลาอะไรแบบนี้สักนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็เชื่อว่าใช้ไปพักนึงเนี่ยผมว่าจะชินแล้วล่ะนะครับ อย่างตอนนี้กวาดตาดูเร็วๆเนี่ยมันก็พอจะเดาได้ว่าเป็นเวลาเกือบ8โมงอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนฝาหลังก็แบบเปิดโชว์ฐานมาแบบนี้นะครับ Swatch เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนฐานฟรีตลอดชีวิตเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้กันนะ ตัวเรือนก็มาด้านๆแบบนี้นะครับ ส่วนขนาด case size เนี่ยก็อยู่ที่ 41 มิลนะครับ ตามสเปคของ New Gen นะ ความหนา 10.4 ส่วน lug to lug เนี่ยอยู่ที่ 47.2 นะครับ ส่วนเรื่องน้ำหนักนะครับ แน่นอนนะว่าเป็นนาฬิกาพลาสติกซิลิโคนแบบนี้ มันจะเบาโหวงเลยนะ ออกมานะครับ 28 กรัมเท่านั้นนะครับ คือถือว่าเบาพอๆกับข้อสายเหล็กอะประมาณสัก 4-5 ข้อเท่านั้นอ่ะก็น้ำหนักประมาณนี้แล้วนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่เบามากจริงๆนะ ส่วนการสกรีนสีลงไปเนี่ยทำมาได้ดีนะครับ เป็นการสกรีนที่ผมว่าไม่น่าจะลอกง่ายๆนะ เพราะว่ามันดูมีความแบบฝังลงไปในเนื้อแบบฝังมากๆนะครับ คือเรียกว่าน่าจะเป็นการลงสีแบบผสมเข้าไปในเนื้อเลยแหละนะครับ น่าจะติดแน่นทนนานแน่นอนนะ แล้วก็ความลื่นเนี่ยถือว่าดีมากนะครับ ตัวสายเนี่ยด้วยความที่แบบเป็นซิลิโคนนะครับ ยังไม่ได้เป็น biomaterial นะครับ มันก็จะใส่ได้ง่ายนะ คือ Swatch เนี่ยตระกูล biomaterial อ่ะ มันก็มีข้อดีตรงที่มันรักโลกนะครับ มันย่อยสลายได้ มันแบบกระบวนการผลิตมันแบบดีนะครับ แต่ในการใส่ใช้งานจริงต้องบอกว่ามันไม่ค่อยแบบ smooth แขนหรือว่าโอเคเท่าไหร่อ่ะ มันจะมีความแข็งแข็งกระด้างหน่อยอ่ะ เอาไปเอามาเนี่ยกลายเป็นว่าผมกลับไปชอบซิลิโคนแบบเดิมมากกว่านะครับ มันจะดูนิ่มแล้วก็ดูแบบค่อนข้างโอเคเลยอ่ะ อย่างเรือนเนี้ยเวลาขึ้นข้อเนี่ยเป็นอะไรที่เท่มากนะครับ เวลามองจากด้านบนเนี่ยเราก็จะเห็นแค่แบบเหมือนเป็นตัวเคส ตัวนาฬิกาตัวหน้าปัดดำๆเรียบๆอ่ะ คือเรียกว่าเหมือนเป็นนาฬิกาที่มีความ monotone มากๆนะครับ แต่เวลาเราแบบพลิกข้อมือขึ้นมานะครับ มันจะเหมือนแบบเป็นนาฬิกาลายสกอตอะนะครับ มีการเล่นตารางนะครับ คือดูเท่มากนะ ซึ่งเรือนนี้มันมีจุดหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะ ก็คือมันจะมีแค่สีขาวดำแดงเท่านั้นนะครับ คือจริงๆเราเห็นอยู่แล้วนะครับว่ามันมีสีน้ำเงินซ่อนอยู่ด้วยนะ แต่ว่าเวลาใส่ใช้งานจริงอ่ะน้ำเงินมันจะโดนกดมาตรงนี้นะครับ มันจะซ่อนอยู่แบบนี้นะทำให้เอาไปเอามาเนี่ยมันเหลือแค่3สีเท่านั้น เราจะไม่เห็นน้ำเงินเลยนะครับในการใส่ใช้งานจริงนะ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นอย่างหนึ่งที่รู้สึกแปลกใจนิดหน่อยนะครับ คือก็อุตส่าห์ให้สีน้ำเงินมา แต่ก็ไปหลบๆอยู่ตรงนี้ซะอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่มาเล่าสู่กันฟังนะ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับการใช้งานนะครับ สีสันหน้าตามันก็ดูเท่ ดูแบบมีความเก๋ๆ สีแบบมีดีไซน์ค่อนข้างจะโอเคอ่ะ ใครที่ชื่นชอบงานศิลปะอยู่แล้วนะครับ หรือว่าใครที่แบบเป็นแฟนของศิลปินท่านนี้ หรือแม้แต่คนที่แบบเคยไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์นั้นนะครับ เคยไปดูงานมาเนี่ย จะซื้อคอลเลกชันนี้เก็บไว้ก็ได้นะครับ คือที่มันผ่านมาเนี่ย Swatch เขาก็มีการ collab ในลักษณะนี้หลายครั้งเหมือนกันนะครับ เคยมีการไป collab กับ Louvre ด้วยนะครับ คอลเลกชันนั้นก็คือเท่มากนะครับ ผมแบบชอบหลายเรือนมากๆเลยนะ หรือบางคอลเลกชันที่มันมีรูปของแวนโกะด้วยอะไรแบบนี้ มันก็เป็นอะไรที่แบบเท่สุดๆนะครับ ใครที่ชื่นชอบงานศิลปะเนี่ยก็ลองไปตามเก็บกันได้แล้วแต่คอลเลกชันแล้วแต่ที่เลยนะครับ อ้อลืมบอกไปนะครับ จุดหนึ่งที่เรือนเนี้ยยังคงเอกลักษณ์ของเขาอยู่นะครับ ก็คือเรื่องของเสียงนะครับ เสียงดังมากนะครับ ดังมากๆมากๆมากๆเลยนะครับ ก็คือถึงแม้ว่ามันจะไม่มีเข็มวินาทีนะครับ แต่เราจะได้ยินเฟืองของวินาทีมันกระดิกแบบแก๊กแก๊กแก๊กนะครับ คือตอนที่ผมถ่ายรีวิวอยู่เนี่ย ผมก็ได้ยินเสียงมันตลอดเวลาเลยนะ เพราะว่าห้องรีวิวผมจะเงียบๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่จะใช้เรือนนี้นะก็ต้องแบบ plan กันนิดนึงอะนะครับ ถ้าเกิดไปนั่งร้านกาแฟเงียบๆนะครับ นั่งห้องสมุดนะ นั่งแบบมีสมาธิเนี่ย ไม่ควรจะหยิบเรือนนี้ไปนะ คือถ้าเกิดจะใส่ใช้งานเนี่ยก็ควรแบบจะเป็นชีวิตประจำวันจริงๆ ที่แบบมันมี ambient noise อยู่บ้าง มีเสียงรอบข้างอยู่บ้างอ่ะ ไม่ได้แบบเงียบกริบมากอ่ะนะครับ มันก็จะแบบไม่ค่อยได้ยินละ อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังไว้ด้วยนะครับ ส่วนราคาของเรือนนี้เนี่ยอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ ใครที่สนใจก็ลองไปซื้อได้ในช็อปออนไลน์ของ Swatch ก็ได้ หรือว่าตามสาขาก็เริ่มมีขายแล้วนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ